อันนี้ก็เป็นข้อเสนออย่างแรกที่พี่น้องทราบแล้วที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือว่าเราต้องมีการออกพรบจังหวัดปกครองตนเองขึ้นมานะครับวันนี้มีร่างพรบแล้วล่ะครับกำลังทำประชาพิจารณ์กันอยู่วันนี้ก็เป็นการทำประชาพิจารณ์ย่อยๆนะครับพี่น้องครับหลายคนที่เข้าร่วมเวทีวันนี้เห็นด้วยนะครับกับหลักการของพรบชุดนี้นะครับทีนี้ในพรบชุดนี้มีแต่กฎหมายมันใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
มันต้องมีอย่างอื่นด้วย
นอกจากมีกฎหมายครับอาจารย์ครับต้องมีหน่วยงานที่มาทำหน้าที่ขับเคลื่อนผลักดันอย่าง จริงจัง
ครับ
ที่ผ่านมานะครับเราพูดถึงการกระจายอำนาจตั้งแต่ปี 2540 มีกฎหมายกระจายอำนาจปี 42 เรามี กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเรามีสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจ
ใช่
เราก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จ
ครับ
สาเหตุหนึ่งเป็นเพราะว่าองค์กรเหล่านี้ หนึ่งคือไม่ได้ขับเคลื่อนอย่างเต็มที่นะครับ
เป็นหน่วยราชการ
เป็นส่วนราชการทำตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งบ่อยครั้งรัฐบาลเองก็ไม่ได้อยากกระจายอำนาจมากเท่าไหร่นะครับ
ครับ แน่นอน
นอกจากนั
แน่นอน้
นมี2หน่วยงานอย่างนี้เนี่ยยังขาดเอกภาพในการขับเคลื่อนผลักดันเรื่องการกระจายอำนาจครับ
ครับ ครับ
ฉะนั้นข้อเสนออันหนึ่งที่เราพูดกันตรงนี้ก็คือว่าต้องมีองค์กรเฉพาะตั้งขึ้นมานะครับ
ครับ
กำหนดช่วงเวลาให้ชัดเจนในการทำงานเช่นอาจจะเป็นช่วงระยะเปลี่ยนผ่าน5ปี6ปี7ปีก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ
ภารกิจหลักเลยก็คือ ผลักดันให้เกิดจังหวัดปกครองตนเองให้ได้นะครับ
ครับ
ค่อยๆขยายเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับจนภารกิจสิ้นสุดองค์กรนี้ก็ยุติบทบาทตัวเองลงไปครับ
ครับ ครับต้องมีองค์กรขับเคลื่อนอิสระนะครับต้องมีงบประมาณต้องมีกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนขอสไลด์ถัดไปนะครับ แล้วก็อันนั้นก็คือประเด็นหลักๆที่นี้พี่น้องครับวันนี้มี พี่น้องที่เข้าร่วมกิจกรรมมีนักวิชาการหลายท่านให้ข้อคิดหลายอย่างอาจารย์วีรศักดิ์ครับ
ครับ
อันนี้พี่น้องลองดูนะครับว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่อย่างแรกก็คือว่าเขาบอกว่า เห็นด้วยกับการให้มีผู้ว่าเลือกตั้ง แต่ว่าต้องกำหนดให้ผู้ลงสมัครผู้ว่าเนี่ยมีคุณสมบัติสูงๆมีประสบการณ์มีความรู้สูงๆเป็นที่ยอมรับของประชาชน ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเรามีผู้ว่าแล้วมีคุณสมบัติแบบนายกปัจจุบันอยากจะให้เลือกแบบนั้นไหมครับพี่น้อง
ไม่เอาใช่ไหมครับพี่น้อง
เรา
มีบางท่านที่เข้าร่วมเสวนาวันนี้ครับอาจารย์ถึงขนาดบอกว่านะครับผมยกตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าต้องอยู่ในพื้นที่รู้จักเข้าใจในพื้นที่จังหวัดเป็นอย่างดีอย่างน้อยอยู่ในจังหวัดนั้นมาแล้ว10 ปีขึ้นไป
ครับ
ฟังแล้วก็น่าสนใจถ้าเป็นอย่างนั้นจริง เนี่ยเราคงจะไม่เห็นผู้ว่าเดินหาเสียง49 วันแล้วมาเป็นผู้ว่าแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับพี่น้องอยากได้ผู้ว่าที่หาเสียง49วันมาเป็นผู้ว่าไหมครับ
ไม่เอาใช่ไหมครับพี่น้องอยากได้ตัวแทนที่รู้จักปัญหารู้จักพื้นที่เราตั้งใจจริงที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับพวกเราใช่ไหมครับ
ไม่เอานะครับ คงไม่มีใครอยากได้ผู้ว่าที่พูดเป็นแต่ว่าหนูไม่รู้นะคงไม่ต้องการแบบนั้นอันที่สองก็พี่น้องครับเขาบอกว่าอยากต้องปฏิรูปกระบวนการเลือกตั้งด้วยนะครับให้เป็นที่น่าเชื่อถือ ให้ได้คนดีแล้วก็กันคนชั่วออกไปได้ระบบการเลือกตั้งปัจจุบันนี้ออกไปเลือกตั้งผู้ว่ามันก็จะเจอปัญหาอย่างที่เราเจอนั่นแหละครับก็คือว่าจะได้คนที่ไม่ดีมาเพราะนั้น เรื่องการปฏิรูปการเลือกตั้งเนี่ยสัปดาห์หน้าวันพุธเราจะคุยกันนะครับพี่น้องในเวทีปฏิรูปของเรานะครับ ถัดไปอาจารย์วีรศักดิ์เป็นอะไรอีกไหมครับ
มีเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้เลยครับก็คือว่าถ้าหากเราให้มีจังหวัดปกครองตนเองแล้ว เราไม่ได้หมายความว่าจังหวัดนั้นจะเป็นอิสระ เป็นเอกเทศไม่ใช่นะครับเรายังต้องการหลักประกันว่าผู้ว่าราชการที่มาจากการเลือกตั้งมีสภาจังหวัดอะไรต่างๆแล้วก็ตามเนี่ยจะต้องทำงานอย่างโปร่งใสสุจริตและตรวจสอบได้นะครับ
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่จะต้องดำเนินการไปควบคู่กันกับการมีจังหวัดปกครองตนเองก็คือว่าเราต้องมีระบบตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพดีมากเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ
ภาคประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆตรวจสอบระบบการจัดซื้อจัดจ้างตรวจสอบเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อเป็นหลักประกันว่าการมีผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยจะสามารถทำงานตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริงครับอาจารย์ครับ
ครับ อันนี้ก็เน้นที่ประชาชนนะครับเราต้องช่วยกันตรวจสอบด้วยนะครับนอกจากองค์กรตรวจสอบอื่นๆแล้วขอสไลด์ถัดไปนะครับ ขอสไลด์ถัดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวิธีการทำงานคือบอกว่าต้องให้เริ่มจากจังหวัดที่พร้อมก่อนอาจารย์วีรศักดิ์มีจังหวัดไหนที่พร้อมพอจะบอกพี่น้องบนเวทีได้สั้นๆไหมครับ
ผมมีข้อมูลอยู่ในมือเล็กน้อยนะครับที่คิดว่าถ้าวันนี้เราปฏิรูปชนะเราออกกฎหมาย จังหวัดที่พร้อมที่จะดูแลปกครองตนเองได้เลยนะครับเช่น ระยอง นะครับ ชลบุรี
อยู่นี่ใกล้ๆตัวนะครับพี่น้องมาจากระยองชลบุรีนั่งอยู่แถวนี้ไหมครับ
มีไหมครับมีพี่น้องจากระยองหรือชลบุรีมีไหมครับขอเสียงหน่อยครับ
ของสองจังหวัดนี้มีสตังค์เยอะมาก
มีนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นนะครับมีสมุทรปราการปทุมธานีอยุธยาฉะเชิงเทรานะครับรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยที่จะเป็นจังหวัดปกครองตนเองเต็มรูปมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็มีจังหวัดไกลๆอย่างเชียงใหม่ขอนแก่นสงขลาก็มีความ มีความเป็นไปได้สูงนะครับพี่น้องครับ
ครับ จะมีอีกกลุ่มจังหวัดหนึ่งที่มีคุณลักษณะเฉพาะนะครับเช่นเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ภูมิหลังอัตลักษณ์ของตัวเองนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เช่นอย่างถ้าเราพูดถึง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
ครับ
หรือจังหวัดที่ มีความตื่นตัวมีความเคลื่อนไหวของภาคประชาสังคมในเรื่องการปกครองตนเองเช่นเชียงใหม่บ้างนะครับ
ครับ
สงขลาอำนาจเจริญอย่างเงี้ยนะครับรวมไปถึงจังหวัดใหญ่ๆตามภูมิภาคเช่นขอนแก่น
ครับ
ต่างๆอย่างเงี้ยครับอาจารย์ครับ
ก็มีหลายจังหวัดพี่น้องครับฟังดูแล้ว เราไม่ต้องเริ่มจากศูนย์นะครับเรามีความพร้อมอยู่สูง ถัดไปครับก็คือว่าระบบการกระจายอำนาจแบบใหม่เนี่ยเราต้องติดตามประเมินผลอย่างเข้มข้นอันนี้เป็นความจำเป็นเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วก็เป็นเรื่องที่ ยังเรียกว่ายังต้องเรียนรู้กันอีกเยอะ ถัดมาครับก็คือมีหลายท่านที่เป็นคุณหมอนะครับแล้วก็เป็นนักการศึกษาก็บอกว่า ให้นึกถึงการจัดบริการข้ามเขตจังหวัดด้วยนะครับคือเราพูดถึงการปกครองจังหวัดเดี๋ยวก็เกิดมี จัดบริการอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะต้องทำที่ชายขอบแล้วก็มีบางเช่นมีบางโรงพยาบาลนะครับ สามารถให้บริการกับพี่น้องที่อยู่ขอบจังหวัดได้ 3-4 จังหวัด มากได้คือสามารถจัดบริการได้ดีกว่าถ้าพูดถึงเรื่องโรงพยาบาลเรื่องสถานศึกษาเนี่ยนะครับแม้กระทั่งเรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ยเราต้องคิดถึงการจัดบริการข้ามเขตจังหวัดด้วยอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เสนอกันนะครับ
ก็คือพอเป็นจังหวัดแล้วปกครองตนเองแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต่างคนต่างอยู่นะ
ต้องช่วยกัน
แต่ยังต้องร่วมมือบริการบางประเภทที่จัดได้ข้ามเขตการลอยต่อระหว่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็จำเป็นจะต้องจัดระบบการประสานงานระหว่างกันในการให้บริการประชาชนได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
สไลด์ต่อไปเลยครับ
ก่อนนี้น่าจะเป็นสไลด์สุดท้ายครับ
อันนี้สุดท้ายนะครับ
ก็มีผู้เสนอว่า มี หลายเรื่องนะครับที่จะต้องบริหารจัดการในรูปของกลุ่มจังหวัดเพราะนั้นก็อยากจะให้ ลองฝากไว้เป็นความคิดว่าถ้าจะมีการจัดตั้งองค์กรปกครองท้องถิ่นในระดับกลุ่มจังหวัดคล้ายๆกับมณฑลในสมัยรัชกาลที่5นะครับก็ให้คิดด้วยนะครับอันนี้ยังไม่มีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมนะครับ สุดท้ายก็คือการทำให้ประชาชนมีความรู้และพร้อมที่จะปกครองตนเองจริงๆ พูดกันในเวทีว่าจริงๆแล้วพี่น้องตื่นตัวเยอะนะครับในรอบ 3-4 เดือนที่กปปส.ลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนี้นะครับพี่น้องหลายคนก็ เข้าใจการเมืองแล้วก็ตื่นตัวมากขึ้นแต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่ามีพี่น้องอีกจำนวนมากที่อาจจะยังไม่ ค่อยจะ ตื่นตัวสักเท่าไหร่ในทางการเมืองนะครับเพราะนั้นก็อยากจะต้องไปทำรณรงค์ต้องไปให้ความรู้อีกมากมายเพื่อจะให้รู้ว่าจังหวัดปกครองตนเองคืออะไรครับ
ครับผมว่าข้อเสนอสุดท้ายนี้สำคัญมากครับอาจารย์จรัสครับ การที่จะมีจังหวัดปกครองตนเองที่ประสบความสำเร็จได้เนี่ย มีเวทีเสวนาผู้คนพูดกันตรงกันเลยนะครับว่ากระจายอำนาจลงไปที่จังหวัดแล้ว อำนาจนั้นเนี่ยต้องไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ผู้ว่าไม่ได้หยุดอยู่แค่ตัวนักการเมืองแต่ต้องกระจายลงไปถึงภาคประชาชน
ครับ
ต้องทำให้ประชาชนเข้มแข็งพร้อมที่จะมาเรียกร้องกำหนดแผนกำหนดตัดสินใจการใช้งบประมาณของตนเอง
ครับ
มีความพร้อมที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของตนเองรวมไปถึงต้องพร้อมที่จะตรวจสอบผู้ว่าด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยภาษาทางวิชาการเขาเรียกว่าเป็นการทำให้ประชาชนพลเมืองเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้น
ครับ
ซึ่งเป็นจะต้องดำเนินการไปพร้อมกันกับการจัดให้มีจังหวัดปกครองตนเองครับอาจารย์ครับ
ครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับพี่น้องครับวันนี้เรานำประเด็นเรื่องกระจายอำนาจที่มาจากเวทีมาสรุปให้ท่านฟังนะครับ ใช้เวลามากพอสมควรแล้วนะครับพี่น้องครับคราวหน้านะครับ วันจันทร์นี้จะเป็นเวทีเรื่องการปฏิรูป กระบวนการยุติธรรมและตำรวจนะครับพี่น้องที่สนใจก็ไปร่วมกิจกรรมได้นะครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านจะมาร่วมกิจกรรมกับเราก็ได้แล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่เคยมีงานศึกษางานวิจัยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่อง กิจการกระบวนการยุติธรรมกับตำรวจมาร่วมเวทีกับเรานะครับ ทั้งหมดนี้พี่น้องครับ ทุกคนพูดตรงกันว่าตั้งแต่วันจันทร์วันพุธวันนี้วันศุกร์นะครับเราพูดตรงกันว่าการปฏิรูปเรื่องเหล่านี้ ในยามปกติที่มีนักการเมืองเป็นรัฐบาลและอยู่ในสภา เรื่องเหล่านี้ถูกผลักดันให้มีการปฏิรูปมีการยกร่างกฎหมายมาหลายสิบครั้งไม่ใช่ครั้งสองครั้งหลายสิบครั้ง ไม่เคยประสบผลสำเร็จ แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ตัวผมเองทำเรื่องกระจายอำนาจมา30ปีก็ผลักดันอะไรไปได้ยากมากพี่น้องครับ วันนี้ เป็นโอกาสเดียวเป็นโอกาสเดียวขีดเส้นใต้เลยนะครับว่าที่เรามวลมหาประชาชนลุกขึ้นมาเรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศ เป็นการปฏิรูปโดยแรงผลักดันของประชาชนจริงๆนะครับ แล้วก็เราพูดถึงเรื่องการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งนั่นหมายความว่าเราอยากจะทำเรื่องเหล่านี้ก่อนที่นักการเมืองจะเข้ามาสู่ตำแหน่งก่อนที่จะเข้ามามีอำนาจเพราะฉะนั้นนี่เป็นโอกาสเดียวที่จะมีโอกาสประสบผลสำเร็จมากที่สุด ในรอบ 50 60 70 ปีของการปกครองประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราช่วยกันต่อสู้ เพื่อที่จะให้เราสามารถเริ่มปฏิรูปประเทศไทยได้ต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านต้องขอบคุณแกนนำกปปส.นะครับที่ทำให้โอกาสที่เราจะปฏิรูปเรื่องใหญ่ๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ในรอบ 70-80 ปีแล้วก็เราจะทำให้สำเร็จใช่ไหมครับพี่น้องครับ นี่เป็นโอกาสเดียวที่เราทำให้สำเร็จได้เพราะฉะนั้นไม่หนีไม่ถอยนะครับ ไม่กี่วันผมเชื่อว่านายกคงต้องลุกจากเก้าอี้แล้วล่ะครับไม่ลุกเองก็มีคนมายกลุกจากเก้าอี้ไปแล้วล่ะ เพราะฉะนั้น จากวันนั้นเราถึงจะเริ่มต้นปฏิรูปได้การพูดคุยในเวทีสัปดาห์นี้และก็สัปดาห์หน้า เป็นการเตรียมการไว้เพราะเรามั่นใจแล้วว่ายังไงเราจะเริ่มปฏิรูปได้เร็วๆนี้ขอให้กำลังใจพี่น้องทุกๆท่านในการต่อสู้เราจะยืนหยัดร่วมกันนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ